ใต้ตาหนูอะลึกมากมีปัญหาต่อการทำงาน เวลาเราทำงานนะคะมันดูไม่สดใส มันดูแบบหมองไปเลยตรงใต้ตาค่ะ ตอนนี้เราอยากแก้ปัญหาให้ตรงจุดนั่นก็คือการเติมฟิลเลอร์ใต้ตา เพราะว่าต่อให้เราจะแก้ปัญหาด้วยการปกปิดใต้ตายังไงด้วยคอนซีลเลอร์อะไรยังไงก็เอาไม่อยู่ค่ะ ถ้าใต้ตาลึกและดำค่ะ วันนี้เฟิร์นก็เลยจองคิวกับหมอปอนที่ Beproud Clinic นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ฟิลเลอร์ใต้ตาก็คือสารไฮยาตัวหนึ่งที่สามารถเติมเต็มร่องลึกแก้เรื่องปัญหาตาคล้ำใต้ตาลึกได้นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตรีวิวใต้ตานะคะ ว่าฉีดไปแล้ว 1 เดือนเป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์ดีมากค่ะ ใต้ตาเราไม่ดำเนาะตรงเนี้ยแล้วก็ไม่มีร่อง ตอนนี้ก็คือยิ้มทีสดใสเลยค่ะ ใต้ตามีแต่คนถามว่าแบบนอนเยอะหรอช่วงนี้ ตอนแรกไม่ค่อยนอนหรอ ตอนนี้นอนเยอะแล้ว จริงๆอะฟิลเลอร์ สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนเฟิร์นนะคะ คือนอนดึกเป็นภูมิแพ้ใต้ตาดำใต้ตาลึกนะคะ เฟิร์นบอกเลยว่าฟิลเลอร์ตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเฟิร์นอะลองมาแล้วไม่เจ็บเลย ถ้าใครอยากจะมาฉีดเหมือนเฟิร์นนะ แล้วก็ไม่มีรอยช้ำรอยเขียวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่าลืมนะคะมาฉีดกับคุณหมอปอนนะคะ ที่ Beproud Clinic นะจ๊ะ สวยครบจบที่ Beproud Clinic ค่ะ